วันนี้เรามา เติมคอลลาเจน ที่มีรสชาติอร่อยที่สุดในโลกนะครับ เป็นคอลลาเจน กลิ่นแอปเปิลนะครับ ตัวนี้ก็จะมีส่วนผสมมากมายเลยนะครับ ส่วนผสมเยอะแยะเลยนะสำหรับตัวนี้นะ ก็จะมีทั้งคอลลาเจนไตรเปปไทด์มีคอลลาเจนไดเปปไทด์นะครับจากปลาทะเลน้ำลึกนะครับ มีผงส้ม มีผงสตรอเบอรี่ มีผงบลูเบอรี่ มีราสเบอรี่ มีผงแอปเปิล มี citric acid anhydrous นะครับ มีเด็กโครส anhydrous มีแอลกลูตาไทโอน สารสกัดจากส้มสีเลือด สารสกัดจากทับทิม สารสกัดจากอะเซโรลาเชอรี่ โคเอนไซม์ คิว เท็น zinc amino acid chelate กรดแอสคอร์บิก สารสกัดจากองุ่น สารสกัดจากเดอร์เบอรี่ และผงจมูกข้าว วันนี้เราจะมาทานกัน ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงบ้าง นี่นะฮะ เรามาดูกันนะครับ มาดูซิว่าผงมันเป็นยังไง นี่
บลูเบอร์รี่มีด้วยเหรอ
มาดูนะ มาดูนะ นี่ไง โอ้โห เดี๋ยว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 นี่อ่ะคนที่ลองคนที่ลองคนสิ อ่ะคนดูคนดู
ป้าบลูบลูเบอร์รี่นี้มันบอกไม่เห็น
เหรออืม
อยากชิมอ่ะ
สีโอ้โห
อยากชิมบลูเบอร์รี่
โอ้โหหอมเลย หอมเลย
อยากชิม
นี่นะ น่ากินมากนะ กลิ่นหอมมาเลยนะทุกคน
พี่ปอมา
นี่นะ กลิ่นหอมมาเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูนะครับ ว่ารสชาติมันเป็นยังไงบ้าง โอ้โห กลิ่นหอมมาก
บลูเบอร์อะไรนะ อะไรใช่ไหม
อือหือ
อยากกินบลูเบอร์รี่อ่ะ
อร่อยมาก โอ้โห สุดยอดนะทุกคนครับ กลิ่นหอมมาก โอ้โห กลิ่นหอมสดชื่นเลยนะครับ กลิ่นแอปเปิ้ลนะฮะ อือหือ อร่อยจริงๆ มา อุ้ย มีคนอยากกินด้วย <laughs> ว่าอยากกินบลูเบอร์รี่แล้ว
อยากกินอยากกิน
มา หมดแก้วนะทุกคนนะ อร่อยมากๆ
แต่หาไม่เจอ นี้บอกว่าไม่มี
อื้อหือ
ในบลูเบอร์รี่
อร่อยจริงๆ อยากสดชื่น อยากสดชื่น ขอแนะนำ
ตัวนี้
คอลลาเจน กลิ่นแอปเปิ้ล สุดยอด อย่าลืมหามาใช้กันนะครับ
อย่าเพิ่งเดี๋ยวจะบอกสูตรที่แม่ทำ
อืม เหรอ
คือ
ทำยังไง
เอาเอาคอลลาเจนนี้ผสมกับคอลลาเจนส้มมันจะเหมือนคอลลาเจนสับปะรด
เหรอ เติมความสดชื่นให้กับตัวเอง อย่าลืมใช้ตัวนี้นะครับ ผิวพรรณดี
อร่อย
อร่อย เติม เติมความสดชื่นให้กับตัวเอง
มีคุณภาพ
มีคุณภาพ <laughs> มีเด็กมาแซวด้วยนะ